ก็คือหลักๆเนี่ยเท่าที่มองนโยบายแก้หนี้มาทั้งหมดนะคะของพรรคการเมืองต้องบอกว่ายังไม่เห็นอันไหนที่มองระยะยาว ยังไม่ได้เห็นว่าสุดท้ายแล้วนโยบายที่ออกไปเนี่ยคนจะสามารถแก้หนี้หรือลดหนี้หรือปลดหนี้ได้อย่างไรใช้งบประมาณมหาศาลนโยบายพักหนี้เองเนี่ยถ้าเรามองว่าอาจจะยังไม่ค่อยชัดว่าเขาจะพักหนี้กับกลุ่มลูกหนี้ทุกคนหรือพักกับลูกหนี้ที่เป็นลูกหนี้ของ เอส เอฟ ไอ ถ้าเราพูดถึงพักหนี้กับลูกหนี้ เอส เอฟ ไอ นะคะมีสิบล้านรายทั่วประเทศสิบล้านรายเนี่ยหนี้เฉลี่ยต่อหัวประมาณ สี่แสน การพักหนี้ทั้งพักต้นและดอกนะคะถ้าเราคิดดอกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นระดับงบประมาณถึงแสนล้านถามว่าแสนล้านนี้ให้ไปอย่างที่บอกว่าถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่ไม่ได้เกิดการเพิ่มศักยภาพ อะไรต่างๆ การปล่อย หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนกลุ่มที่รายได้น้อยเนี่ยอาจจะมีผลในในระยะยาวหากการปล่อยไปแล้วเนี่ยค่ะไม่มีวิธีการที่จะทำให้การจ่ายคืนเนี่ยเป็นไปได้ตามศักยภาพสร้างวินัยอะไรสักอย่างที่ทำให้คนจ่ายคืนได้ intended consequence ที่ที่อยากได้ก็คือบอกว่าปล่อยไปเพื่อไม่ให้เขาไปกู้นอกระบบแต่กลับกลายเป็นถ้าไม่ทำให้ดีเนี่ยเงินที่ปล่อยไปโดยที่ไม่แคร์ว่าคนจะจ่ายคืนได้หรือเปล่าเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลระยะยาวกับคนคนนั้นที่จะทำให้สุดท้ายการเข้าถึงสินเชื่อใหม่ๆในระบบก็จะยากขึ้นมา คือถ้าบอกว่าอยากจะเพิ่มทุนกองทุนหมู่บ้านลงไปนะคะดังนั้นการเพิ่มทุนหน้าให้ทุกกอง เก้าหมื่นเจ็ดพัน กองเนี่ยน่าจะไม่ดีแน่ไม่ต้องพูดถึงงบประมาณภาครัฐนะคะที่จะมหาศาลมากแล้วก็บางอันเอาไปก็อาจจะเกิดคอร์รัปชันอะไรต่างๆมากมายดังนั้นการจะเพิ่มทุนให้กับกองทุนหมู่บ้านหรือสถาบันการเงินชุมชนเนี่ย น่าจะต้องเพิ่มแบบมีเงื่อนไขอีกแล้ว สุดท้ายแล้วสถาบันที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็เข้ามาเข้าโครงการถ้าเราจะเพิ่มทุนให้เนี่ยก็ต้องทำระบบ ไอ ที ที่สามารถที่จะตรวจสอบได้ เวลาเขา propose นโยบายพักหนี้เนี่ยไม่เห็นมีใครมองทั้งระบบเลยส่วนใหญ่ก็จะไปแก้แค่ในบางด้านเท่านั้นเองไม่เห็นจะพูดถึงการเชื่อมโยงกับการเพิ่มศักยภาพไม่เห็นไปพูดถึงการเชื่อมโยงกับการสร้างแรงจูงใจให้คนมีวินัยในการจ่ายหรือไม่เห็นไปพูดถึงการให้ awareness หรือ financial literacy กับคนพอมันมองไม่ครบทั้งระบบเนี่ยมันเลยทำให้เป็นบี้หัวแตกอะค่ะว่ามันก็เป็นนโยบายอันหนึ่งที่ออกมาแต่ว่าถึงจะเป็นแก้หนี้ได้สุดท้ายผลที่เกิดขึ้นก็คือมันอาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี